สวัสดีครับ วันนี้ผมนักดำเนินรายการ ตัวยงอ่าวันนี้มีรายการใหม่มาจัดนะครับ เป็นวันแรกนะครับ แล้วก็เป็นครั้งแรก แล้วก็อาจจะเป็นครั้งแรกด้วยนะครับ เพราะว่ารายการของผมชื่อรายการ ห้อยกระโปนะครับ <laughs> อ่ามีแขกรับเชิญชื่อดังนะครับ ตอนนี้กำลังเปรี้ยงป้างเลยเอ้าซางฮ้างนะครับอ่าเชิญครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า สวัสดีเอฟ
โอเคนะครับ
ซี ที่รอรับชมอยู่หลายล้านคนนะคะ
อ่า
สวัสดีค่ะวันนี้มาเปิดตัว
โอเคครับสวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้จะพูดไทยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วจะมาบอกด้วยว่าซางฮ้างเกิดจากอะไร
อ่า
มาได้ไงเป็นใคร
อ่า ใช่ โอเค เชิญนั่งเลยครับ
เนาะ
เดี๋ยวนะครับ เชิญนั่งเชิญนั่งเชิญนั่ง เอาเชิญนั่งเลยครับ เชิญนั่งเลยครับ
นั่ง
นั่งนั่งแล้วนั่งตัวนั้นเลยครับ โอเค โอ้โอ้โอ้ โอเคโอเค เอาเอาเอา ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรามี standby พยาบาล รายการเรานะครับ โอเคโอเค เดี๋ยวมาเริ่มคุยกันเลยนะ การกันเลยนะครับ อ้าว โอเคครับ รายการนี้ เป็นยังไงบ้างครับ ที่ไปที่มา เป็นยังไงบ้างครับ รู้สึกยังไงบ้างครับ ที่ได้มารายการเนี้ยเป็นคนดังอ่ะ
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ
แล้วมีความยังไงครับที่ มีผู้ชมล้นหลามเป็นล้านอย่างเงี้ยครับ
ดีใจมากเลยค่ะ
อ๋อ โอเคนะครับ
ดีใจจนเสียงสั่นเลยค่ะ
โอเคครับฉายาช่างห้างนี่คือมาจากคน ภาคไหนครับ เป็นคนภาคไหนครับ
ภาคอีสานค่ะ สามีเป็นคนภาคอีสาน
โอ
วันนี้ขอพูดไทยนะคะ
้
เพราะว่า
อ๋อ
ค่ะ ที่มาที่ไปของช่างห้างก็คือเป็นเมียช่างนะคะ เพราะว่าสามีเป็นช่างนะคะ ส่วนตัวก็เป็น
โอ้
เมียช่างก็เลย
โอ
พ้อจะซ่อมได้แล้วก็เก่งมากค่ะซ่อมได้ทุกอ้ย่างค่ะ
โอ โอ
ซ่อม้เป็นทุกอย่างค่ะ
อ่าแล้ว
เนาะ ซ่อมได้หมดเลย แล้วก็วันนี้จะขอพูดไทย เพราะว่าจริงๆแล้ว ช่างห้างเนี่ยเป็นคนไทยนะคะ อยู่สมุทรปราการ แต่ว่าสามีช่างเป็นคนมหาสารคามนะคะ เป็นคนอีสานนะ
โอ
ก็จะพูดอีสานนะคะ
้
อันนี้เอาออกได้ไหมคะเนี่ย
โอ้ตตัวนี้เป็น
สปอนเซอร์ อ๋อโอเคโอเคค่ะขอโทษค่ะขอโทษขอโทษค่ะขอโทษ
เป็นฉากนะครับตัวนี้เป็นฉากนะครับนำเข้านะครับนำเข้าตัวเนี้ยสั่งมาจากเกาะลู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 นะครับ
อ๋อ โอเค <laughs> อุ้ย พิธีกรนี่ตลกนะคะเนี่ย พี่ไม่หนุ่มเนี่ยค่ะ
อ๋อครับ
ตอนนี้เริ่มมองแต่กระโปรงแล้วค่ะ
อ่าช่างห้าง
ตอบ ตอบคำถามไม่รู้เรื่องแล้วค่ะ
โอ้ครับผม อาจจะมี
อ่ะคำถามต่อไปเลยค่ะ
ทำให้เรามีสมาธิมากขึ้นนะครับ
เวลาเวลาไม่เว มีเวลาน้อยค่ะคำถามต่อไปเลยค่ะ
อ่า อ่าใช่ใช่เวเวลามีค่านะครับ
เพราะว่า งานเยอะเห็นไหมคะว่าวันนี้มาออกรายการก็มาตอนคืนค่ะเพราะว่า
โอ
ทำงาน
้
เดี๋ยวกลับไปทำงานต่อค่ะ
โอ
ไม่ ไม่มีเว้ลาค่ะไม่มีเวลา
ครับ
เนี่ยติดต่อรายการติดต่อมาเยอะนะคะ
อ่าอ่าอ่าโอ้
แต่ว่าไม่มีเวลาค่ะ นี่เชิญเป็นรายการแรกและอาจจะเป็นรายการสุดท้ายในชีวิตแล้วก็ได้
โอ้โหครับครับ
เพราะว่า ดังแล้วจะไม่ออกรายการ
เหมาะเจาะประจบกันพอดีรายการ ห้อยกระโปของเรานี่ก็เป็นรายการแรกอ่าแล้วก็เชิญท่านมาที่แรกนะครับเนี่ย
ที่ ที่เป็นรายการสุดท้ายเพราะว่า
อ่า
ถ้าเงินไม่ถึงซางฮ้างจะไม่ไปนะคะ
โอ
อ่าค่ะ
้ค่าตัว
คนต้องคนดังนะคะ ที่ทำแบบนี้ได้ต้องดังนะ
แล้ว ช่างห้างนี่ขี่รถอะไรมาครับสปอร์ต
ฮะจักรยานค่ะ ปั่นจักรยานมาค่ะ
โอ้จักรยาน
ใช่ เราตัวเราต้องลดโลกร้อนค่ะ เราจะไม่ใช้น้ำมันค่ะ
อ๋อคงจะอยู่ใกล้ๆเนาะขี่จักรยานมา
ไม่ค่ะ จากสมุทรปราการค่ะ ตอนนี้สัมภาษณ์อยู่ขอนแก่นค่ะ
โอ้จากสมุทรปราการ
ค่ะ
โอ้โห
ค่ะ เพื่อรายการโหนกระโปโดยเฉพาะเลยนะคะเนี่ย
โอ้ โห ใช้เวลาถึงสามเดือนไหมครับ
ไม่ถึงค่ะ
ปั่นมา
ไม่ถึงค่ะ
โอ้น่าสงสาร
สองเดือนหน่อยๆค่ะ
เออเป็นคนที่แข็งแรง
ตอนนี้เริ่มรำคาญกระโปมากเลยค่ะ
นะครับ
แต่ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเขาเป็นสปอนเซอร์ค่ะ
<chuckles> อ๋อ อันนี้เราสั่งนำเข้านะครับฉากตัวเนี้ยมาจากเกาะนะครับ
ให้เกียรติ
เกาะอากิโนวะ
ค่ะ ไม่ได้ค่ะ
ครับผม
ไม่เหมือนเดิม
อืมเป็น
ถามค่ะพิธีกร
ใกล้ๆกัน
ดำเนินรายการต่อสิค่ะ
โอเค
พี่ไม่หนุ่ม
อ๋อครับครับแล้วมีความรู้สึกยังไงครับที่มีคนสนใจเราเยอะๆก็จะมีคนที่มองเราในแง่ลบว่าช่างห้างเนี่ยซ่อมไม่เก่งจ้ะ
ไม่จริงค่ะ ไม่จริง ไม่จริงเลยค่ะ
โอ้ โอ้โอ้
โอ้โห
โอ้
ไม่จริงค่ะ
โอ้
ไม่จริงค่ะ
โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับ
แล้วก็ สำหรับบุคคลที่ไม่ชอบนะคะ
ใจเย็นรายการห้อยกระโปของเรามีให้ทุกท่านทุกคำตอบใครอยากมาแก้ไขนะครับทั้งคนที่ว่านะทั้งคนที่โดนว่าเราให้โอกาสท่านนะครับรายการห้อยกระโปของเรา
ไม่ค่ะไม่ค่ะ ตอบคำถามแรกก่อนนะคะ
โดยผมนะครับคุณไม่หนุ่มนะผมผมให้สิทธิ์ทุกคน
อย่าค่ะพิธีกรไม่ได้ค่ะ พิธีกรพิธีกรหยุดพูดค่ะเพราะว่า
โอ้
กระโปตีหัว
โอ้ โอ้โอเคโอเคโอเคพักก่อนพักก่อนพักกินน้ำก่อนแขกรับเชิญเรามีน้ำน้ำโหน้ำโหโอเค
ไม่พักค่ะ ไม่พักค่ะต่อเลยค่ะพิธีกร
อ่า อ๋อต่อต่อได้เลยนะคะ
ต่อได้เลยค่ะ
ต่อโอ้ยโอเคโอเคโอ้ผมต้อง
ต่อได้เลยค่ะ
ไปถามแล้วว่าที่บ้านมียาไหมเนี่ย
ต่อได้เลยค่ะ
หัวโนไปแล้ว
ต่อได้เลยค่ะ พิธีกร
โอเคโอเค
ตอบคำถามแรกก่อนนะคะ
วัน
คนที่ไม่ชอบเรา
อ๋อ
ไม่เป็นไรค่ะมันเป็นปัญหาของเขาไม่ใช่ปัญหาของเราค่ะ
อ๋อ โอเคโอเค อ๋อปัญหาของเขา
เรามีหน้าที่ทำงานนะคะทำงานเก่งทำงานได้ทุกอย่าง
โอเค โอ้โอเค
ซ่อมได้ทุกอย่างค่ะ
โอเค
สำหรับขดลวดทองแดง
เอ
สร้างห้างพันได้หมดทำได้หมดค่ะ
อ โอ้เก่งมากเก่งมาก
ทุกอย่างเรียนรู้มาจากสามีค่ะ
โอเค
ใครอยากรู้ว่าสามีเป็นใครก็ให้ติดตามไปเรื่อยๆนะคะแล้วเดี๋ยวจะมาบอกค่ะ
โอ้ สามีจบด็อกเตอร์ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
โอ้โหไม่ธรรมดาใช่ไหมครับ
ค่ะ ซ่อมได้ทุกอย่างค่ะ
อ่าอ่าโอเคโอเคโอเคโอ้วันนี้
แอนตาซินจ่ายไหมคะ
วันนี้ต้องขอบคุณนะครับทางห้างนะครับ
รายการเนี้ย
ที่มาร่วม
เจ็บตัวมากเลยค่ะ
เปิดรายการของเรานะครับวันนี้วันแรกแล้วก็อาจจะเป็นวันเดียวด้วยนะครับเนี่ยโอ้โหถ้ามีผู้ชมล้นหลามก็อาจจะได้มาจัดอีกนะครับโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
เพราะว่า พรุ่งนี้หัวจะปูด ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ ขอบคุณครับ
ไฮไลท์